สวัสดีครับ
อสรพิษ
ผม TC Channel นะครับ เจอใครเอ่ยมารักลำโพง สาวสวยจากไหนเอ่ย จำแทบไม่ได้เลยวีออสนี่เอง
เดินมันเดินไม่ได้อะมัน
ครับ เตรียมพร้อม
มันสั้นเดิน
เตรียมพร้อมที่จะลำใน
กระโปรงมันสั้น
เตรียมพร้อมที่จะลำในวันนี้นะครับ
นิดทีละหน่อย
เตรียมพร้อมที่จะลำแก้เคล็ดนะครับ
ไปเลยไปเลยไปลานเจ้าแม่
วีออสจะตำลำแก้เคล็ดนะครับวันนี้
มีองครักษ์นำหน้าเลยครับเนี่ย
เนี่ย มีเจ้าเปรี้ยวนะครับนำหน้าเลยครับเจ้าเปรี้ยวนำหน้า
มีอะไรขึ้นมา องครักษ์จัดการเลยนะเนี่ย
เป็นเจ้าแม่คะ ชื่ออะไรนะอีกคนชื่ออะไรนะ
คนชื่ออะไรครับคนชื่ออะไรครับเนี่ย
คนชื่ออะไรนะ
นี่ไงครับ โอ้โห นี่ก็คนสวยคนหนึ่งเลย นี่ครับ
โสระยา
โสระยา
เอารถมาเอา
นี่ครับ หมอหนุ่มนะครับ หมอหนุ่มเปลี่ยนไปนะครับ
แม่โบก่อน
เป็นสาวสวยไปซะแล้วนะครับ
อะไรอะไรนี่
นะคนนี้อสอะไรนะ
อะไรโสระยาบอก
อันนี้สรยาอันนี้สรพิษ
ต้องมีอ่ะด้วยนะ
ใช่
อัศรยา
ใช่อันนี้
ขอลูกคู่ค่ะขอลูกคู่
อันนี้ถือว่าเป็นตอแหลว่าหมอหนุ่มนะ ตอแหลมากๆเลย คืนนี้ถือว่าจะอยู่กันไม่ได้แล้ว
ชิดกันชิดกันไอ้โอบไหลหน่อยนะเพื่อนกันไง พี่
โอเค
เราต้อง
อันนี้ไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยว
อาจี
ใครแต่งหน้าให้นี่
พี่หนูนาหนูนากับสาววินเทจครับผม
โอ้โห
สั่งตรงมาจากไหนคะ
ช่างเนี่ยข้างหลังสรพิษวินเทจ
สรพิษ
ยา
ไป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 ที่มันกว้างเลย
คืนนี้แต่ต้องตบกันแล้วใครสวยกว่าใคร ว้าย
นอนด้วยกันดีๆนะอย่าแย่งสามีกันนะเมื่อคืนน่ะ
เดี๋ยวต่อไปนี้จะไปหาผัวแล้วเนี่ย
แล้วรู้หรือยังว่าใครเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเต็มตัว
ก็ทีแรกกับหมอหนุ่มจะไปกอบงานจะไปหาเมีย
ไม่ใช่ชื่อหมอหนุ่มไม่ใช่หมอหนุ่มนะ
ทีนี้รู้แล้วไปหาผัวดีกว่า
อสรยานี่สรพิษ
อสรยา
สรยาสรพิษสรพิษสรยารวมกันกันเลย
สรเพียน
สรเพียนนะครับ ลงไว้ผมเริ่มกลัววีออสแล้วนะเพราะว่าแกตุ้งติ้งมานานแล้ว
ไม่พี่หมอหนุ่มพูดไม่ถูกพี่หมอหนุ่มต้องบอกว่าอสรยาเริ่มกลัวอสรพิษ
อ๋ออสรยาเริ่มกลัวสรพิษแล้วนะคะ
เอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยเอาไงเนี่ยเอาไง
ไปซ้อมก่อน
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 ขอให้เกาะคนหล่อกับตันหน่อย
เอาแล้ว
เอาแล้ว กับตัน
นี่ ก่อนเลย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 
รับไม่ได้ตอนนี้ยา
สรยาอิจฉา
รับไม่ได้
สรยา
โอ้ยรับไม่ได้เลย
อย่าแม่อย่าละสิ
รู้สึกไงบ้างครับ
ก็หิว
กัปตันรู้สึกไงบ้าง
ขนลุกเลย
ไม่ต้องซ้อมลำเลยจริงๆเลย
กัปตันบอก
ใจยัง
เห็นได้แย่เลยนะเนี่ย
เนี่ยได้เลยตัวเนี้ยโพเพโพเพเลยเนี่ยเห็นไหมโพเพเนี่ยเห็นพระอาทิตย์ไหมเนี่ยได้เลิกแล้วล่ะ
เอาไปได้เลิกก็ไป
ไปเลยได้
ไปได้เลิกแล้วไป
พี่ออส
มาเดี๋ยวช่วย
ครับบอสมันไม่รู้จะเดินยังไง
มันชอบ
ครับเอาพี่ออสอยู่ไหนนะครับ
ถ้าเดินไม่ได้ก็บินครับ
เดี๋ยวก่อนนะวันนี้จะลำจริงนะไม่มีการซ้อมเพราะว่านี่ได้เลิกแล้วเห็นไหมครับนู่นอยู่เห็นไหมครับโพเพโพเพดวงอาทิตย์
เดี๋ยวกวาดลานก่อนเลยกวาดลาน
กวาดลานนะ
โอ้ย
เล่นกวาดลานก่อนเลยครับ
เรามาตรงนี้เลย
โอ้ยหมอหนุ่มไล่นึงแหละยาว5 ชั่วโมง
คนละ20 กว่าชั่วโมง
วันหนึ่งเขาไล่20 ชั่วโมงน่ะ อันนี้ชั่วโมงนะเหมือน1 นาทีเขาพี่ป้า จะ
ตรงไหนครับตรงนี้เลยครับ
กล่าวคำขอเข้ามาแล้วก็บอกท่านด้วยว่าเราทำอะไรผิดพลาดไป อะไร
ขันห้ามาขอเข้ามาหรือยัง
เราผิดตรงไหนอะไรยังไงก็ขอเข้ามาท่าน จุดธูปบอกก็ได้เอา มีอะไรก็ขอเข้ามาท่านว่าทำอะไรผิดไปอะไร
ขันห้าด้วยนะพี่วีออส นั่นน่ะเทียนก็มีแล้วไงก็ดอกไม้ก็ไปเก็บเอา10 ดอกก็เป็นขันห้าแล้ว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็ปรับตัวเองครับ ครับ
เราก็เตรียมตัวกันนะตอนนี้นะครับ
อันนี้ได้เลย จุดธูปจุดเทียนครับได้เลยเพราะเรามาผีแม่ไม้ให้แม่สารพีดู
แจ้งก่อนเนาะแจ้งสื่อก่อนว่ามาลำเพื่ออะไรทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้เนาะ
ก็วันนั้นวีออสนะครับเขานอนที่เปเนาะ
เดี๋ยวเราพ่อมันก่อนพ่อมันก่อนสองคนเลย
ผมจะเล่าให้ฟังไงเนาะ ก็วันนี้โพเพแล้วดวงอาทิตย์บดบังแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีหมุนหรอก
ได้เลย
ไปดูให้
ก็ผมจะบอกว่าวันนั้นอ่ะตอนตี 2อ่ะวีออสก็นอนเปอยู่ตรงนู้นเนาะแล้วก็เกิดการชักอะไรขึ้นมาตาเหลือกนะแล้วผมก็วีออสเป็นไรแกก็ไม่พูดเลยก็ฮ่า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 เดียวผมก็เลยตกใจผมก็เลยวิ่งไปที่ห้องน้ำด้านหลังเนาะไปบ้านแถวบ้านช่างพงอ่ะก็ไม่มีใครตื่นเลย แล้วปรากฏว่าเสียงวีออสก็ร้องกรีดกรารอะไรขึ้นมาไม่รู้ครับแล้วผมก็เลยเริ่มกลัวพอมาอีกวันปุ๊บผมฝัน ผมนอนตรงแค่นะแล้ววีออสก็ได้นอนนั่งตรงนั้นอีกวันหนึ่ง บังเอิญฝันขึ้นมาว่ามีแม่สรพีคนหนึ่งน่าจะเป็นแม่สรพีเป็นผู้หญิงคนนี้ยืนอีกคนหนึ่งมีผู้หญิงยืนคนหนึ่งก็คือเป็นเขาเรียกว่าผีแม่ไม้ แล้วเบิร์ผู้หญิงอีกคนเขาชี้มาว่าถ้าเจ้าไม่ลำเอาชุดไทยลำนะแม่ไม้คนเนี้ยจะเอาวีออสกับหมอหนุ่มไป ผมก็เลยเริ่มกลัวเพราะว่าผมชอบไปฉี่ตามป่าเนี่ยแล้วไม่ไหว้ไม่ทุ ผมก็เลยเริ่มกลัวแล้ววันนั้นผมยืนอยู่ตรงนี้กับลุงพล แล้วผมวันนั้นปากผมไม่ค่อยดีเนาะ ให้วีออสรำคนเดียวผมจะไม่รำแล้วเพราะผมอายมาแต่งชุดแบบนี้ ปรากฏว่าผมเดินปุ๊บผมเตะคล้องอะไรเนี่ยเข้างามนี่พอดีเลยลุงพลถามว่าอ้าว ทีนี้แล้วให้คิดเองว่าหนึ่งหมอหนุ่มจะรำหรือไม่รำเนาะเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช่ไหมถ้าลำไปแล้วพี่อ๋อหรือตาชาหรือว่ายาชิพี่อ๋อบอกว่าถ้าลำไปแล้วรับผิดชอบด้วยตัวเองเด้อ <laughs> ประมาณนะครับ ถ้าคอมเมนต์อะไรมาครับตอนรับผิดชอบตัวเองเนาะ
สำหรับวีออสล่ะคะ
ก็
สำหรับผมนะฮะผมก็ ก็อันนั้นนะคือเคยฝันนะฮะเคยมานอนตรงนี้ตั้งแต่มาใหม่เคยมานอนตรงนี้นะครับนอนขออนุญาตลุงมานอนฝันนะฮะก็เลยเที่ยงคืนผมมานอนฝันเห็นผู้หญิงเดินผ่านไปนะฮะผ่านไปผมก็ เขาก็อาจจะมา ว่า มาคุ้มครองเรา
ขออนุญาตย้อนแย้งนะตอนที่วีออสมาใหม่ๆแกไม่มีที่นอนแกไม่มีที่นอนเลยนะแกมานอนอยู่ตรงนี้วันที่มาใหม่ๆเลยก็น่าสงสารวันแรกที่ผมเห็นนะเอาเล่าต่อเลยครับผมขออนุญาตที่มี
แล้วก็ผมก็ วันนั้นก็มันก็ มีบรรยากาศฝนตกเนาะมีอะไรมันเสียงฝนตกเสียงหมาอะไรเงี้ยเสียงหมาหอนอ่ะหมาหอนฝนมันตกผมก็นอนหลับฝันแล้วเห็นผู้หญิงเดินผ่านเนี่ย ก็ใส่ชุดคล้ายๆชุด คนที่ไปวัดนะผู้หญิงใส่ไปทำบุญวัด
ดีไหนเดี๋ยวนี้
ก็เดินว่า
เขาสิคุยกันไปเนาะ
ผมก็ตีแล้วว่าน่าจะเจ้าแม่มา คุ้มครองเรา แล้วเราก็ จะ ความคิดในใจเราจะมา ถ้ามาคุ้มครองความคิดในใจผมจะมาทำความสะอาดเจ้าแม่สุรพีให้ดูมีความสะอาดดูอะไรให้ดีที่สุดผมเลยขอยายละมาช่วยทำความสะอาดช่วงนั้นวันนั้นนะฮะช่วงนั้นผมก็ คือคิดแล้วตีเป็นเลขไปนะฮะก็ถูกรางวัลนะฮะว่าผู้หญิงก็เป็น4เนาะ มา1แล้วก็เป็น14นะผมก็ถูกเลข14ตัวนั้นนะฮะก็ซื้อมาตลอดนะครับผมก็ความฝันตรงนี้ก็ตอนยัง นับ ยัง เจ้าแม่โสระพีนะครับ ครับผม
ก็เลยมาลำทีเดียวเพราะว่าหมอหนุ่มถูกหวยมาหลายงวดแล้วก็จะมาลำให้แม่โสระพีรวมไปเลยนะครับเพราะว่าใครก็บอกว่าหมอหนุ่มไม่ยอมมาลำให้แม่โสระพีมั้งนะถูกหวย19ทั้ง2งวดเนาะที่จำได้45ก็ถูกแล้วก็เลขบ้านลุงพล79 97แล้วก็รถลุงพล27 72ก็ถูกแล้วแล้วก็17ที่ถูกไป210ใบเนาะทำไม FC ก็บอกคนไม่มาลำก็วันนี้เลยลำ
วันนี้เป็นการลำวันแรกเนาะ
ครับผม
ทำไมต้องเป็นสีเขียว ทำไมต้องเลือกสีเขียว
ก็วันนี้จะเป็นวัน
สีเขียวเหนียวซับ
เหนียวซับวันพุธเนาะ
วันนี้วันพุธ
นี่วันพุธตามสี
ถ้าเราสะดวกลำวันจันทร์เราก็สีเหลือง
ก็คือ9ครั้งนะ9ครั้งก็คือไม่ได้ต่อนะภายใน1ปี365วันคุณต้องลำให้ได้9ครั้ง ครั้งที่หนึ่งคือวันนี้ ครั้งที่สองคือถูกวันที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครั้งที่สามคือให้บ้าน ครั้งที่สี่คือให้ที่ดิน ครั้งที่ห้าก็คือพวกท่านก็เอาเงินไปทำบุญให้ผมคนละล้านบาทคนละ1 ล้านเพราะพวกท่านถูกหวยกันเยอะใช่ไหม
หนูคิดว่าพวกพี่สองคนจะรำกันติดต่อกัน9 วัน
อ๋อไม่อะภายใน1 ปีครับภายใน1 ปี
ภายใน1 ปี
ใช่
เอาจุดทูบเถอะ
เอาดีๆนะ
บ้ายคราวนี้ แม่ย่ารับทราบแล้ว
ที่สำคัญอย่าลืม
โอเคนะครับ คลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ดักไว้ก็แล้วกัน
กดติดตามในคลิปต่อไปนะครับ
แม่ย่ารับทราบ
ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับ TC Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ